คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงข้างบ้าน
กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคกันด้วยนะจ๊ะ นี่กลับมาแล้วเฮียแซมคนเดิมนะครับผม มีอยู่กับ อะไรวะเนี่ย Tiger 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 มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มไปเมื่อกี้แล้วแหละรีบกดไปหน่อยขอโทษครับผมขอโทษ
Nice.
โอ้โหอย่างเงียบเอาทุนมาแค่400หน่อยๆนะ ไปครับผมใครอยากเล่นก็กดลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับผมสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มา จัดมารอบละ20 บาทจัดไป อู้อ้าวเต็มจอเฉยเลยคูณ10โอ้โห เฮ้ยมาแล้วมาแล้วก้อนแรกของเราครับผม big win มาแล้วนะ โอ้โห600 บาท ทวน ไม่เพิ่มเติมหรือนะ ไปครับผมไปเรื่อยๆเอา เอ้ยเหมือนมันเล็งเหมือนมันเล็งไม่เล็งไม่มาเว้ย เย้ มันพูดเงี้ย <laughs> ไปครับผมไปเรื่อยๆเอา อีกปล่อยให้วะน่ะ เอาอีกครับผมเอาอีกอย่าหยุดเท่านี้นะอย่าท้ออย่าล่ออย่าล่อ หน่อยอีกหน่อย เสียดายไปหน่อย ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร เอ้ยมาอีกแล้วคูณ10มาอีกแล้ว <laughs> โอ้โหไปเรื่อยๆเลยครับผมไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยตอนนี้ อีก600ไปดิมา 1,100แล้วมา เราเพิ่มเบ็ดอีกสักหน่อยนะรอบละเท่าไหร่ดี30ไหม40เลยโดดไปหน่อย40ไปเลยแล้วกัน จัดมา เอ้าเฮ้ยเข้าเลยเฮ้ย40แป๊บเดียวเข้าเลยส้มมาครับผมส้มมา เอา ไหม โอ้ยไม่ อีกเปล่า เอ้ยอีกอันนึงอันเดียวอันเดียวอันเดียวมาแล้วครับผมสุดยอดเป็นไปเลย120คูณไปดิ ไปอีก1,000แล้วครับผม เจ็บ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 เลย ไงถ้าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ อย่าลืมนะจ๊ะ
Nice.
เดี๋ยว เอาอีกไหมเนี่ย ครับผมจริงๆถ้าเล่นแล้วได้ให้เลิกนะอย่าเล่นต่อนะอย่าเล่นต่อเยอะนะ เฮ้ยไปหน่อยอีกหน่อยเอาอีกหน่อย อีกนิดนึง
Nice.
อุ้ยเสียดายเสียดาย คุณแค่นี้เอง โอ้ยก้อนโตมาแล้วครับผม รางวัลก้อนโตก้อนแรก เอาไปต่อครับผมไปต่อเอา ไงก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วนะวันนี้พอก่อนนะ